ท่านผู้ชมครับเราย้อนหลังไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว 4 มิถุนายน 2563 วันสุดท้ายที่มีคนบางคนนะฮะได้เจอนายต้าชื่อวันเฉลิมสัตยศักดิ์สิทธิ์เขาถูกอุ้มจากหน้าคอนโดมิเนียมที่ชื่อแม่โขงการ์เด้นขณะเกิดเหตุเขากำลังคุยโทรศัพท์กับพี่สาวเขาสิตานันซึ่งเสียงสุดท้ายที่พี่สาวได้ยินเป็นเสียงภาษาพูดภาษากัมพูชาแปลได้ว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหายใจไม่ออกและสายก็ตัดไปหลังจากนั้นได้มีคลิปจากกล้องวงจรปิดที่เห็นรถยนต์ขับออกไปจากบริเวณนั้นเผยแพร่ออกมาพี่สาวต้าวันเฉลิมเคยยืนยันกับทีมงานคุยทุกเรื่องสนธิว่าคอนโดมิเนียมที่ต้าอยู่น้องชายบอกกับพี่สาวว่าเจ้าของคือนายเคลียงฮวดแม้จะมีพยานและภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแต่หน่วยงานตำรวจของกัมพูชาก็ปฏิเสธที่จะดำเนินการสืบคดีนายวันเฉลิมเขาทำงานร่วมกับพี่ฮวดโดยเป็นคนประสานงานให้คนในเครือข่ายพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ดูแลประสานงานผู้ลี้ภัยคนเสื้อแดงเช่นนายจักรภพเพ็ญแขนายจอมเพชรประดับไปจนถึงเก็บข้อมูลข่าวสารของ I.O. รัฐบาลคสช.โดยต้าวันเฉลิมนั้น <coughs> เป็นคีย์แมนทักษิณโอ๊คพานทองแท้พรรคเพื่อไทยถึงขั้นที่ว่าจะมีการทำพาสปอร์ตกัมพูชาให้ต้าวันเฉลิมเพื่อใช้สามารถบินไปหาทักษิณที่ดูไบบินไปหาประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ที่ประเทศสิงคโปร์ได้แบบสะดวกโยธินวันนี้ความจริงเรื่องการหายตัวอย่างไร้ร่องรอยคนทำงานของพรรคเพื่อไทยคนเสื้อแดงที่หนีไปอยู่กัมพูชาอย่างนายต้าวันเฉลิมก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆพี่สาวก็ออกมาพูดเองและยื่นเรื่องร้องเรียนไปถึงอัยการสูงสุดแล้วโดยตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเกี่ยวพันกับนายเคลียงฮวดหรือพี่ฮวดตามที่นายกแพทองธารเรียกนักการเมืองกลุ่มกัมพูชาคนใกล้ชิดทั้งตระกูลชินวัตรกับพ่อตัวเองและ uncle ฮุนเซนผมถามว่าแล้วหลายๆปีที่ผ่านมาที่แกนนำของพรรคเพื่อไทยพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลและพรรคประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายรังสิมันต์โรมรวมถึงนางช่อพรรณิกาวานิชออกมากล่าวหาคนอื่นมั่วๆว่าเจ้าหน้าที่รัฐไทยทหารไทยสถาบันเบื้องสูงว่าเพราะเรื่องหมิ่นสถาบันมาตรา 112 นั้นเกี่ยวข้องกับการอุ้มหายต้าวันเฉลิมในกัมพูชารังสิมันต์โรมและนางช่อพรรณิกาตอนนี้จะออกมารับผิดชอบยังไงตอนนั้นถือโอกาสจับเรื่องต้าวันเฉลิมเอามาชูเป็นประเด็นว่าเป็นฝีมือของข้าราชการไทยตำรวจไทยทหารไทยและโยงไปถึงสถาบันชั้นสูงด้วยวันนี้ความผิดชอบความจริงเริ่มปรากฏมาแล้วรังสิมันต์โรมช่อพรรณิกาคุณชอบโกหกตอแหลมาตลอดในคำพูดของคุณวันนี้คุณจะว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงวันนี้คนถูกอุ้มหายคนอุ้มคนสั่งการรวมทั้งคนเบื้องหลังจริงๆเป็นคนคุ้นเคยคุณทั้งนั้นเลยนะรังสิมันต์โรมและช่อพรรณิกาพวกเสื้อแดงเสื้อส้มพวกสามนิ้วเกี่ยวข้องกับตระกูลชินวัตรตระกูลฮุนตอนนี้คุณจะโบยให้ใครอีกล่ะ